กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว วัดเมืองเดชครับพี่น้องจ๋า ทางอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เป็นวันพักแรมของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นการแสดงมื้ออื่นนะครับ เป็นบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติเช่นกันนะครับ ช่วงนี้ก็สิเป็น ส่วนมากก็สิมีแต่บุญผะเหวด บุญเดือน 3 เดือน 4 นี่แหละพี่น้อง บุญฮีตกี่คองเมือง บุญประเพณีฮีต 12 คอง 14 ของชาวอีสานของชาวไทยเฮานะครับ ครับ วัดเมืองเดชนะครับ เป็นวัดที่จ้างหมอลำใหญ่ดีพอสมควรนะ ทางอำเภอเดชอุดม หมอลำใหญ่มาแทบทุกคณะนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นวัดในอำเภอครับ จัดงานทุกปี เป็นงานประจำปีพี่น้อง เข้ามาฮอดจอดถึงแล้วสำหรับสถานที่ที่เราจะมาทำการแสดงพรุ่งนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งเวทีตรงไหนนะครับ รถเวทีเครื่องเสียง รถทีมงานของเราก็เดินทางมาถึงเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง โอ้ โบสถ์ยังอลังการเลยพี่น้อง โบสถ์ใหญ่มาก สูงมากนะครับ โบสถ์มีสองชั้นนะครับ ข้างเทิงเป็นโบสถ์ ข้างล่างน่ะก็น่าสิเป็นศาลานะ ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เราจะพักแรมค่ำคืนนี้นะครับ หลับนอนกันอยู่นี่แหละพี่น้อง งานน่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นลานที่ทีมงานของเฮามาจอดรถ ว้าว โบสถ์อลังการมากนะครับ เอาสาธุ มีปู่เวส ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่สวยงามมากนะครับ บ่ทันฮู้ว่าสิได้ตั้งเวทีหม่องใด อาจจะเป็นลานนี้หรือเปล่า ยังไม่ทราบนะครับ โอ้ ต้นยางใหญ่ เขตอุบล เขตยโส ร้อยเอ็ดนี่ต้นยางใหญ่หลายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ที่เราจะหลับนอนกันคืนนี้นะครับ เอ้ย ป๋านอนไสคืนเนี่ย นอนไสคืนเนี่ย นี่บ่ โอ้ คือได้หม่องนอนดีแท้ แขนอูอ่อนตอนคือแท้ แขนอูอ่อนตอนสิ อย่าลืมส่งนมนำเด้อ
จังว่าครับ ผมว่านมนั่นมันอันตราย ต้องนมสด
ต้องนมสด ต้องนมสด
ไปได้วิตามิน
เอ้ย พูดแล้ว นมสดต้องเอาเมือบ้าน <laughs> พากันกินข้าวแล้ววะ สวัสดีครับ พากันกินข้าวแล้ววะเนี่ย ฮะ แม่ครัวเขาเฮ็ดแนวกินอยู่ติ โอ้ กำลังเฮ็ดอยู่
ครับ เฮ็ดแล้วครับ จะตักกินเลย
เฮ็ดแล้วแล้วติ ครับผม ครับ ทีมงานของเราก็จะพักที่นี่ ศาลาแห่งนี้ที่หนึ่งนะครับ หม่องหนึ่ง นี่ศาลาหม่องนี้ ทีมงานบ่าวตุ้ยก็สินอนนี่ล่ะมั้งนี่ ทีมงานบ่าวตุ้ย นี่คือรถครัวของเรานะครับ ศาลาหม่องนี้ รถครัวของเฮามาฮอดจอดถึงแล้ว ก็ทำกับคงกับข้าวอะไร นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ทีมงานเฮาได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ที่เราจะนอนกันคืนนี้นะครับ ถัดมาอีก ทางหลังป่าไม้หม่องนี้ ก็จะเป็นสถานที่ปิ้งย่างครับพี่น้อง ปิ้งย่างอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่ง สถานที่ปิ้งย่าง ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าบ่มีผู้ใดอยากมาดอกหม่องนี้ คันบ่ทันถึงวาระสุดท้าย นี่นะฮะ สถานที่ปิ้งย่างพี่น้อง ที่เราจะนอนคืนนี้ก็จะเป็นศาลา พักศพ เช่นเคยนะครับ นี่สถานที่ปิ้งย่างพี่น้องก็คือสิฮู้จักกันดี นะครับ อยู่ หลังเมรุหลังป่า เดินมาจากหน้าวัดมาฮอดท้ายวัดนี่ก็ สถานที่ร่มรื่นพอสมควร อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าหนาวก็คงจะหมดไปแล้ว ในนี้ก็ย่างก้าวเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัว นะครับ พี่ๆทีมงานก็ผู้ใดมีเปลก็แขวนเปล ใครมีเต็นท์ก็กางเต็นท์ ครับ มาถึงแล้วนะครับ สถานที่ที่เราจะนอนคืนนี้ เป็นศาลาพักศพ ศาลาสวดศพนี่แหละพี่น้อง คือเก่าเช่นเคย ตรงนี้ก็เป็น สถานที่ปิ้งย่าง เนี่ยนะฮะ ที่จริงสถานที่แบบนี้ก็สะดวกสบายสำหรับทีมงานของเรา นะฮะ สะดวกสบาย ได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ นะฮะ มีปู่ เฝ้าอยู่ทางหน้านี่ สองตน สองท่านก็คือ สมุน มือขวามือซ้ายของท่านยมนะครับ เฝ้าอยู่สถานที่ปิ้งย่างแห่งนี้พี่น้อง เนี่ย รถบัสของเราก็มาจอดเทียบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็สิมาขออาศัยไพเพิง ได้หลับได้นอนได้พักผ่อนให้เต็มที่ มื้ออื่นก็สิทำการแสดง ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเต็มที่ ครับ เป็นศาลาตรงนี้แหละ เลือกมุมใดล่ะท่าน ฮะ พุ้นล่ะ เฮาเอามุมพุ้นล่ะ ทางพี้ก็มีไอ้พัดลมน่ะ แล้วแต่ หิวข้าวนั่นเด้ ครัว ครัวอยู่ศาลาน่ะ ไปหากินข้าวกัน ไปซั่น ไป ไป เฮาไปกินข้าวไป เพิ่นว่าแนวกินพร้อมแล้วว่าซั่น ไปกินได้เลยว่าซั่น กินข้าว ห้องน้ำก็อยู่หั่นล่ะ เอาอุปกรณ์ไปอาบน้ำพร้อมเลยก็ได้ ไป ห้องน้ำก็อยู่ข้างครัวเฮานั่นล่ะ นั่น
สงกรานต์ใกล้ฮอดแล้ว อาบเทื่อเดียว
ฮะ
สงกรานต์ใกล้ฮอดแล้ว อาบเทื่อเดียว
สงกรานต์ใกล้สิฮอดแล้ว สิอาบเทื่อเดียว สงกรานต์ สิมีผู้หดบ่ สิบ่ได้โตนสาเองบ่เฒ่า <laughs> สิบ่ได้โตนสาเองบ่
มันเมื่อยเลยบอกไปโดน
ครับ ทีมงานของเราก็มาซุมแซวกันอยู่นี่นะฮะ เนี่ย ทีมงานของเฮาก็มาถึงแล้วส่วนหนึ่ง ฮะ
เวทีแล้วแล้ว
เวทีแล้วแล้วครับ เวทีปิ้งย่างครับพี่น้อง สถานที่ปิ้งย่างพร้อมแล้ว ใครที่อยากจะปิ้งย่างก็มา <laughs> ผู้ละป้องอุลูดทั้งเทิงอยู่ สถานที่ปิ้งย่างว่าซั่นว่า มา มาพี่ มาพี่
ร่วง ร่วงหล่นและหล่นร่วง
ครับ
เร็วเข็นขวางร่วงหล่น ร่วงสู่ความหลับใหล
สิพากันไปกินข้าวกัน พาเสี่ยวไปหากินข้าวกัน เดี๋ยวย่างลัด ย่างลัดดงไปนี่ล่ะปะ บ่หกดอก ฮะ มันบ่หกเด้อล่ะ ย่างลัดได้อยู่ <laughs> นี่แหละที่สถานที่ที่เราจะหลับนอนคืนนี้นะครับ พักผ่อน โอ้ย โบสถ์เพิ่นอลังการมากเลยบางเนี่ย โบสถ์อย่างใหญ่แล้วก็สูง โบสถ์สองชั้นนะครับพี่น้อง นี่ เป็นโบสถ์สองชั้น ข้างล่างนี้เป็นศาลาด้วย ข้างบนน่ะเป็นโบสถ์ โอ้ โบสถ์รูปแบบนี้บ่ต่ำกว่า 10 ล้าน 20 ล้านเด้เนี่ย โบสถ์ลักษณะแบบนี้สูงใหญ่มากนะครับ มาเห็นน่ะ ข้างล่างเป็นศาลาไง ข้างเทิงเป็นโบสถ์นี่แหละ งามคัก ใหญ่อลังการนี่ รถครัวอยู่พี้ปะ เขาไปหากินข้าวเฮาบัดนี้
บอกแล้วต้มน้ำท่อม
เอาคือได้ดังไฟฮ้อน อันต้มน้ำหยัง
ไฟไอ้ไล่ยุงนี่ขนม
บ่ โอ้ ต้มไก่บ่
ครับ ต้มไก่ ต้มผักขี้เหล็ก
ต้มไก่วัด
เก็บผักขี้เหล็กตามทางมา
ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้สำหรับสถานที่ที่เรามาพักแรมกันนะครับ ทีมงานทุกระบบก็จะมานอนที่นี่นะครับ รถเครื่องเสียงเวทีประดับก็มาถึงกันหมดแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ